สวัสดีครับก็วันนี้ก็ห่างหายกันไปมานานแล้วกันวันนี้ก็มาทำคลิปแล้วกันครับช่วงนี้เริ่มว่างแล้วก็มาทำคลิปหน่อย ก็เป็นเกี่ยวกับต้นไม้แล้วกันวันนี้ครับเพราะช่วงโควิดนี้ก็เลี้ยงต้นไม้อยู่บ้านครับเอาธรรมชาติมาบำบัดแล้วกัน ผมก็ไปซื้อฟาโรห์มาครับจากข้อไหลนะ จากข้อไหลที่เขาบอกว่ามันโตช้ากับปลายไหลข้อไหลก็ประมาณซื้อมาตอนนั้นใบเดียวครับประมาณ เก้าพัน บาท แต่ตอนนี้ผมเลี้ยงมาได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้ว แต่ผมจะพามาดูว่าเดือนหนึ่งอ่ะมันใหญ่แค่ไหนแต่ผมว่ามันโตไวมากนะครับมามาดูกันครับนี่ครับ หนึ่งเดือนครับนี่ นี่ครับผมเลี้ยงมาหนึ่งเดือนครับจากข้อไหลนะฮะจากข้อไหลนะนี่ครับ จากข้อไหลนะครับ จากข้อไหลครับ นี่ครับ จากข้อไหลนะ นี่มันก็จะนี่ใบที่ออกมาครับ หน้าเขาก็จะเริ่มชัดไปเรื่อยนี่นี่ใบสองนี่หน้าเริ่มชัดไปเรื่อยครับ นี่ใบล่าสุดเลยอันนี้ใบล่าสุด นี่ใบล่าสุดเลยครับชัดมากครับใบล่าสุดเริ่มชัดแล้วใบเริ่มงอแล้วนะใบเริ่มม้วนแล้ว แล้ว มันก็มีไหลครับ มีไหลออกมาสามไหลครับ นี่ครับตอนแรกนึกว่ารากอะ แต่ไม่ใช่ครับเป็นไหลมัน นี่ครับสามไหล ยาวแล้วด้วยเนี่ย ผมสังเกตดูมันเหมือนเริ่มมีรากออกออกมาแล้วข้างล่างเนี่ย นี่ครับ โตไวมาก ประมาณเดือนเนี่ยเดือนก็กว่าเดือนเดือนกว่านิดหน่อยเองครับเนี่ย เนี่ยประมาณเดือนกว่ากว่านิดหน่อยเอง ได้ต้นเท่านี้แล้วครับ แต่ผมว่ามันก็ยังไม่ไม่สูงมากนะ แต่มันมีไหลออกมาแล้วครับแต่หน้าก็เริ่มโหดแล้วนี่จากข้อครับ จากข้อไหลที่เขาบอกว่ามันโตช้าๆแต่ผมว่าไม่ช้านะ อยู่จากกับเจ้าของเดิมก็ประมาณเดือนหนึ่งหรือเปล่าเพราะมันมีมาใบหนึ่งครับ เพราะมันมีบาใบหนึ่งไง แล้วผมก็มาเลี้ยงต่ออีกประมาณเดือนเดือนกว่าๆครับ ได้มาสามไหล แต่ก็ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรที่มันโตไวหรือเปล่านะครับผมก็มือใหม่ครับเนี่ยต้นแรกของผมเลย มือใหม่เลยอ้อๆเลยครับ อยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรไงก็อยากลอง เลี้ยงอย่างเขาบ้างครับก็เห็นเขาฮิตกันก็อยากฮิตบ้าง เนี่ยตอนแรกก็ไม่กล้าซื้อหรอกครับราคา เก้าพัน บาทไง แต่พอไปเห็นต้นแม่เขาแล้วก็ อดใจไม่ไหวครับจัดมาเลย หรืออาจจะเป็นต้นแม่เขาที่มัน อายุดีแล้วอาจจะเป็นแม่ที่แก่ครับ ก็จะให้ลูกไวหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจผมก็ไปศึกษามาไปดูมาเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นแม่เขาว่าอาจจะเป็นแม่สาวอะไรเงี้ยมันก็ ให้โตช้าอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แล้ว มันมีอีกอย่างหนึ่งครับพ่อผมตัดหญ้าตัดหญ้าเนี่ยตัดหญ้าข้างๆอะนะแล้ว แล้วเครื่องตัดหญ้ามันไปโดนลวด มันไปโดนลวดแล้วก็มาโดนเนี่ยครับมาโดนต้นไม้ผม เห็นไหมเอ่ย โอ้โหแดดมาอีก นี่ครับ เห็นไหมครับ มันมาโดนต้นไม้ผมครับตอนแรกนึกว่าขาดนะ มันขาดอะขาดเลยอะไปใบหนึ่งเลยขาดไปเลยครับขาดเลยอะใบหนึ่ง และอีใบเนี้ยมันก็ช้ำมากเนี่ยช้ำมาก ช่วงประมาณ กลางเดือนนะเนี่ยมันช้ำมากครับใบเนี้ย แล้วพออีกใบเกิดมาผมตัดตัดออกไปเลยครับเนี่ยมันก็เป็นรอยช้ำอยู่เนี่ยตอนแรกนึกว่าต้นจะขาดแล้วนะนึกว่ามันจะไม่รอดแล้ว มันก็รอดหรือเป็นที่ผมตัดใบบ่อยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับพอใบขึ้นมาผมตัดเลย พอใบใหม่ขึ้นมาผมตัดอีกใบนึงออกเลยเพราะมันจะมีสามใบเงี้ยพอ พอสมมติ แตกมาอีกอีกใบใช่ป่ะ ผมก็ตัดเลยตัดอันนี้ออกเลยครับให้เหลือสามใบให้พอมีแค่สามใบเงี้ย มันเลยอาจไปเลี้ยงลำต้นแล้วทำให้รากออก ไวไหลออกไวหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับทดลองเหมือนกัน แต่จากผมสังเกตเนี่ยมันมันโตไวมากครับ โตไวมาก เนี่ยครับโตไวมากโอ้สวยเลย อาจจะเป็นแม่แก่หรืออาจจะเป็นที่ดิน ดินผมก็ ไม่ไม่ค่อยรู้อะไรผมก็ใส่ เนี่ยครับมะพร้าวสับ แล้วก็ ดินใบก้ามปูครับแล้วก็เพอร์ไลท์แค่นี้ครับเนี่ย เอามะพร้าวสับรองก้นนี่ครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยนี่ครับ แล้วก็ปุ๋ยบัวครับปุ๋ยบัวใส่ไปเม็ดหนึ่งเดือนละเม็ดอะไรเงี้ย ใส่ให้เขานะครับ ก็แช่น้ำ นี่รากทะลุแล้วนะรากทะลุกระถางออกมาแล้วเนี่ย คิดว่าจะเปลี่ยนกระถางดีไหมก็กลัวมันจะไปสะเทือนรากมันหรือยังไงอะไรเงี้ยกลัวมันจะไม่โต ก็ปล่อยมันก่อนให้ไหลมันโตดีๆก่อนครับเนี่ย ไหลมันมาแล้ว ปล่อยมันโตหรือเพื่อนๆมีอะไรแนะนำบอกได้นะครับ หรือมันโตปกติผมก็ไม่แน่ใจนะหรือ ไม่ปกติก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับเพราะ มือใหม่เลยล้วนๆเลย มือใหม่เลยครับ โอ้แต่โคตรชอบเลยนะดูหน้าครับ ดูหน้าครับหืม จากข้อไหล่นะครับไม่ใช่ปลายไหล่เน้น ย้ำเลยครับจากข้อไหล่นะ เพราะว่าโตช้าๆเนี่ยครับจากข้อไหล่เลย ดูหน้าชัดๆครับ เนี่ยใบ เพิ่งออกมาใหม่เลยครับเพิ่งออกมาได้เมื่อเช้าเนี่ยเพิ่งกลางเต็มเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยเลย เดี๋ยวถ้าออกมาอีกผมว่าน่าจะโหดกว่านี้อีกนะ นะครับ โอ้ย สุดครับสุดๆแล้ว สวยจริงครับ เพราะว่าต้นไม้อะไรมันราคาแพงจังแต่ตอนนี้ราคา <laughs> ว่า ราคามันเริ่มลงมาแล้ว แต่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับผมซื้อมาความสวยงาม นี่ครับเลี้ยงไว้ชมไว้ดูครับนี่ครับ นี่ครับ โอ้สวยจริงๆ นี่ครับสวยจริงๆหรือเพื่อนๆมีอะไรแนะนำก็บอกได้นะครับ ว่ามันยังไงแล้วไหลมันต้องจัดการยังไงนะ หรือปล่อยให้มันค่อยๆยาวไปเรื่อยให้มันแตกเองหรือต้องตัด แต่ผมว่ามันยังเล็กอยู่นะมันเล็ก มันคือต้นมันเล็กก็มันก็คือเล็กตามต้นมันนะผมว่านะ เนี่ยครับ จากข้อไหลครับหนึ่งเดือนเดือนก็กว่านิดๆเดือน กว่านิดๆครับเนี่ย จากข้อไหล ต้น สูงประมาณสัก สี่สิบเซนได้มั้งประมาณสี่สิบเซนนะครับเนี่ย สูงประมาณสี่สิบเซนเองไม่ยังไม่ใหญ่เลยครับ นี่ครับ สูงประมาณสี่สิบเซน แต่สวยมากสวยมากครับ นี่ครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันทำไมถึงโตไว เพื่อนๆก็แนะนำกันเข้ามาได้ครับ ช่วงโควิดอย่างนี้ก็ปลูกต้นไม้เนี่ยนะครับ เพลินดี นี่ครับ เดี๋ยวผมจะค่อยลงอัปเดตไปเรื่อยๆแล้วกันครับเนี่ยเริ่มมีเวลาว่างแล้วผมก็จะ อัปเดตให้ชมแล้วกันว่ามัน จากเนี่ยเดือนประมาณเดือนกว่าแล้วเดือนหน้าเดี๋ยวผมทายดูว่ามันจะสักเท่าไหร่ นะครับนี่ครับ นี่ครับ ก็วันนี้ก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามผมด้วยแล้วกันครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดต ให้ดูเรื่อยๆครับหรือเดี๋ยวอัปเดตต้นอื่นให้ดูด้วยที่ผมปลูกไว้เยอะพอพอเยอะอยู่ครับนี่ พอได้อยู่ครับ นี่ครับ ก็ สำหรับนี้ก็ เท่านี้ครับสวัสดีครับ